โอเคผม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม FC ทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ก็คือ เราจะเล่นกับ สาวๆนะครับ <laughs> สาวๆเนี่ย สาวคนนี้เห็นไหมดูชุดเขาดิดูชุดเขาดิเป็นไงเป็นไง ผมจะให้ไอติ๊กนะผมไอติ๊กแล้วก็ไอบีนะผมเป็นคนที่แบกสาวขึ้นแรงแดงนะผมก็คือเป็นตัวประกอบนะครับไอคุณติ๊กกับคุณบีมเขาจะเป็นแบบแข่งจีบหญิงอะไรกันอย่างเงี้ยผมก็แค่เป็นแบบ นายหน้าอะไรดูลั่นเรากันเลยประมาณนี้นะครับ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปรับชมในคลิปเลยนะครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยแค่เปิดประเด็นเกมแรกมาแดงชลบาบวะ
เอาที่เกิดที่ก็เคยเห็นฟ้า
โห
โอ้ยติ๊กเจเลเนี้ยลองอีกละ
ติ๊กอยู่ร้องติ๊ก
เพลงก้าง
กูเนี่ยกล้า
<laughs> โอ้ยตายตีแรกแมวนะ
เออพี่เป้ครับผมร้องเพลงเพราะนะครับ
มึงก็ไม่วอร์มไม่เวิร์มมาถึงก็ลงบาร์เลยมึงดูคนนี่เนี่ย
<laughs> เออว่ะเนาะเขาทีว่ะ
สองตี้
ไม่เล่นนี้มีคนเดียวใช่ไหมลงเนี่ย
อืม ชอบ
เฮ้ยมันเก๋า
ใช่สองตี้
มันเก๋าลงคนเดียวว่ะเฮ้ย แต่1-4 ไม่เอานะ
เดี๋ยวเพื่อนมันก็ตามมา
เออเดี๋ยวเพื่อนมันก็ตามมา
จ้างแม่ง
จัดเลยเราอะ
ไม่สนเอามาดิลุมมาดิ
มากูได้ฟาร์มาสไปเลย
เอาดิกูซองไง พร้อมชาร์จ
ไปอี
ยังไม่มีปืนเลย
ไปเลยเหรอ
บ้านหลังไหนวะ
บ้านกูบ้าน
ทำไมกู กระตุกวะยิ้มแม่
เอ้ยกระโดดเข้าหน้าต่างไม่ได้
บีมขึ้นเหรอบีมขึ้นเหรอ
ยังรออยู่
อุ้ยกระตุก
ติ๊กM8บ้านกูติ๊ก
อืม ใช่มันเปล่าวะเห็นวิ่งกันแป๊บ
มันอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ไปโหมเลยปะ3 คนเนี่ยมะ
อันไหนซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวากูมีระเบิด
ไม่มีปืนชาร์จอ่ะ
ติ๊กขึ้นให้
ไปเอ้ยลุย
ซ้ายขวาเอ้า
โอ้ยิง
นาว
กูบอกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้ามจริง
เกิดพี่อยู่ขวาพี่อยู่ขวาพี่ระวังหลังพี่หลัง
นะ
ดึงได้พี่น้องพี่หลังพี่นะลูกเห็นปืนพี่เห็นปืนไหม
นะ
กูกำลังยิงระเบิดเหมือนกับเขา
มันปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่ อย่าตีห้องขวาติ๊ก ห้องขวา
ติ๊กขึ้นมาเลยติ๊กขึ้นมาโถมเลยติ๊กขึ้น
ขึ้นเลยเราดึงคนนึงลงดึงคนนึงลง
เฮ้ยติด
ดึงก่อนพี่ระวังหลังขาดนะพี่
มา
เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเอ้าเจ็บแล้ว
นั่น
อ้าว
ฉันว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้
ปืนตุกว่ะ
โอ้โห ชิบหาย
มันเจ็บจริง
เฮ้ย
ครับผมไอติ๊กแล้วก็ไอบีนะผมเป็นคนที่แบกสาวขึ้นแรงแดงนะผม
ก็เพราะมึงนึกไง มึงถึงขึ้นไปดาว
ถุยไอ้เชี่ยถุย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไอ้เวน ให้คำพูด
น่าเกลียดหนึ่งสองสามปิ้งโอ้ย
มากูดีแล้วไอ้เชี่ยตาที่กูดีๆแล้ว กูลงพีคเลย
มึงดูพี่เป้ขำด้วยขำแบบสะใจอ่ะ กูตลกมึงตรงหนึ่งสองสามดาวไอ้
เฮ้ย
ออกแค่
เจสแฮมเหรอ
ปะ
โอ้M500บอกนึงตลกละ
แฮมอีกเหรอ
สวยหมวก
อุ้ยเมื่อกี้ใครอะโอ้ตกใจ
สวยยา ไม่มีปืน ฮัลโหล สวยเคียว กูได้เคียวนะ
อะไร
มาลงบ้านสองชั้นกลางฮะ
ปล่อยมันไป
โอเคไปมาสิ
เอ้ยมันอยู่สองชั้น
ปล่อยมันไปก่อน
ยังไม่มีเกาะอะไรเลยอะ
ซ้าย
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน
อะไร
รัตติกาล
อะไร
ไปเก็บแปดนี้เด้อเฮ้ยใครยิงมันนะ
กูเนี่ย
เปิดแล้ว
กูไปเปิดละก่อนนะ
โอ้
เออทำไมวะเรียกกูมียูซี่บอกเดียวเนี่ยไอ้ป้าบอ
เอ้ยเอาไอ้บอลคนนึงเอาไอ้บอลคนนึงใครมาใครเอาบอลมา
ไม่มี MP ตรงเนี้ยมี MP
ไอ้เก็บแปดไอ้เก็บแปดอยู่นี่ใครเล่นไอ้แปด
MP อะไรพี่ MP ไฟ
ใครเก็บแปดใครเก็บแปดใครเก็บแปดเก็บแปด
MP5
440
เก็บแปดใครเล่นไอ้แปด
กูกำลังไปโอ้โห
ไอ้บอลบังแล้วอ๋อไอ้บอลกับเอ็งแปดบังนี่ ลูกนึง
โอ้ยเฮียชลา
มึงไม่ได้เรียนหรอกเก็บอัตโนมัติ
นี่ โอ้ยลาโซอยู่คนอีกแล้ว
อะไรอ่ะ ผมอยู่ห่าง
ไม่รู้เรื่อง
ไกลแค่ไหนนะ
เจอด่าอย่างเงี้ย
ผมอยู่ไกลเนี่ยให้ตายเถอะผมไม่รู้เรื่องเนี่ย
โอ้เดี๋ยวตบถวายแหวนเลย
เอ้ยข้างล่างมีตัวข้างล่างมีตัว
อ้าวเป็นคนยิงกู
เฮ้ยเกือบดาวเกือบดาวต้องเอาแล้ว โอ้ยตก หามเงย
มันเกือบดาวแล้วเพื่อนมันนะ
เออ
เอ้ยในปิงอู้
กระตุกเฮียอะไรวะเฮ้ย
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจ็บหนักเจ็บหนัก
ในปิง
โอ้โหฮัลโหลปิงไปไกลเลย
ในปิง
เข้าในบ้านวะ
ปิง
เต็มบ้านเลยเมื่อกี้ที่วิ่งดูอ่ะ
อยู่ไม่ได้มันเข้าในบ้าน
เพื่อนมันเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยกูกระตุกวะทำไมวะ เฮ้ย
จ้าเจอคนแบบจ้ามาดิยะ
ดาวหนึ่งฮะกูเจอคนยุต้องใช้
เอ้า ว่ะ
สวยแล้วติ๊กมึงครบไหมดิ
โอบอยู่เนี้ย
เออมึงครบอยู่ทางนี้
ดาวดาวพี่ดาว
กี่ตัวบีม
สวยดิ
ดาว
ระวังหลังนะ
พันลำแบบชิว
อุ้ยกูตั้งไอวอลให้ใครเนี่ย
เฮ้ยขวา ตกใจไม่ใช่สัตว์ระยะ
ๆโอ้ย กระตุก
ห่าง
เฮ้ยทำไมวะเฮ้ย
อยู่ถ้าเล่นไม่ปิงอะมันคงแตกหมดแล้ว
ใช่เมื่อกี้นี้ปิงแล้วก็เดินไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยกูโดนคนคาโทมว่ะ
สบายสบาย
มึงก็ถอยไปดิมึงก็ถอยไปดิถอยไปเลยถอยไปเรื่อย
ถอยที่อะไรเจอบอลเจอคนสองคนแล้วเนี่ย
ก็ถอยไปเรื่อยๆจี
แต่เก็บไป
คือไอ้บอลเราก็ถอยไป
ถอยอะไรเก็บไปสองแล้ว
พันนะ
อย่าลืม
ชุบกูมางั้นนะ
หมดจด อ้าวมึงตายเหรอ
โอ้โหกูตาย10 ปีแล้วชิบหาย
อ๋อ โคตรทียังไม่รู้
ชุบได้
มีเหรียญสามเหรียญ
ชุบได้เปล่าเดี๋ยวไปชุบให้ก็ได้เดี๋ยวไปชุบให้
มีเหรียญสามเหรียญโอ้โหเมื่อกี้มึงเพิ่งบอกช้าไป
เออ เดี๋ยวพี่เป้ชุบพี่เป้ไปชุบละ
ใครชักปืนวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงแมงวันมาได้เดี๋ยววะ
อะไรนะ
มันชุบเพื่อนมันมีมัน
เสียงแมงวัน
เสียงแมงวัน
เออมันจะเดี๋ยวมี ก่อน
เดี๋ยวไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
เออ ตัวเห็นยัง
มันมีนะอยู่ในเมือง
ในมันอยู่ในเมืองดิ
เออมันมีอยู่ในเมืองกูยิงล้มหนึ่งแล้วกูเจออีกสองตัวไง
เออ แมงวันนะ
ไม่ใช่นะติ๊ก
กูหมายถึงคนติ๊กโอ้ ได้สาระแล้วมึงเนี่ย แมงวันเหี้ยอะไร
ไอ้ติ๊ก
แมงวันอยู่ใน Free Fire ติ
ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊ก
มึงบ้า
ไอ้ติ๊ก
ยัง
ติ๊กกับบีมาใครฆ่าเยอะสุดพี่เป้จะเรียกเสียงแบบอ่อยๆให้นะจะบอกให้
มือมือต้องการอะไรวะ
เอาพี่เป้วันนี้พี่เป้บอกว่ายังไงเขาอยู่กับแม่ไงเขาพูดไม่ได้ไงจำไม่ได้ไหม
อ๋อ
วันนี้ใครยิงเยอะเขาจะเรียกชื่อแบบเสียงอ่อยๆให้ ถึกใจถึกใจ
ว่าถูกใจว่ะ
คุณบีมไม่ชอบเลยไอ้คุณบีม
นิดนึง
ไอ้บอกใครวะเนี่ยนี่
ไอ้วอใครอะ
ดินี่กู
ไอ้วอใครวะ
เอ้าบีมไม่เอาเหรียญกูซื้อบอลที่ไข่หมดได้ซื้อบอลครบป่ะ
แล้วเหรอ
เหรียญซื้อบอลที่เนี่ย เฮ้ยพี่มีหน้ากูนะกูนะกูนะกู บีมหน้าลงรถนั่งรถเก็บของขึ้นมา
เอาดิ
เอาดินี่เลยที่อะไรอ่ะ เอาดิ มีเพื่อน
โอ้ยมันชุบกันอีกแล้ว
รีบซ้ำดิ
ไม่สลิม
เปลี่ยนปืนแป๊บนึง
เฮ้ยชุบแล้ว
ไม่สลิม เฮ้ยตรงนี้เดือดไอ้เหี้ยมันยิงกัน
ใช่
เสร็จเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนเนี่ย
เออใช่ไปเก็บของอยู่เมื่อกี้ เฮ้ย
เอาแล้วนี่เดินมาจากไหนเนี่ย
ที่เราทำไมที่โอ้เห็นกูแล้วไอ้เหี้ยกูพลาดป่ะ
อยู่ไหน
เอา ไม่ไหนแล้ว
ไม่ของผมเอามาให้
เอาต้นไม้หนึ่งต้นไม้เดียวตัวเดียว
ไป โทรหาพ่อพี่เลย เบอร์เอาเบอร์เนี่ย
ไอวอลมันน่าจะมีนะ ดูท่าแล้ว
โทรศัพท์เองเนี่ยมา
ตัวนี้ของหมดแน่นอนเลย
มาหาป๊าป๊าเลย
เพิ่งเกิดเพิ่งลงมาเปล่า
น่าใช่พี่ของไม่มีไอวอลไม่ตั้งไอวอลเลย นี่เป็นไง การอ่านเกม อ่านยันตัวละครนะคิดเอ้า
เคยเห็นเล่นกับคนบ้า
<laughs> อ่ะ ไม่ดูการเดาเกมรูปเกมอ่ะเดาออกอ่ะมึงดูดิ เอ้ยไอเรโซนมีมาสกิแม่งมีคนนะตัวนึงตอนนั้นขึ้นในวงเข้าใน นั้นนะ
เมื่อกี้มันยิงอ่ะ
อยู่ในรถอ่ะ อยู่ในรถอ่ะ รถตู้บ้านรถตู้อะน่าจะใช่พ่อ
โลโลช่วยหน่อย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 ตัวนึงสองตัวสองตัวสองตัวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ขวามือ ใครพูดวะนี่
เฮ้ยผมต้องผม
หาเบอร์ไม่เจอ
ดาวสองแล้วช่วยหน่อย
ไม่
โอ้ไก่เกินกำลังไป
โหด โอ้ยจุดใครอ่ะ
เฮ้ย เอาจุดขวจูตัวหุ้น ดูเดี๋ยว
หน้ากูเนี่ยบ้านไม้มีสองตัวยิงดาบไปหนึ่งได้ชุบหมดได้แล้ว
ชุบแล้วแหละ
หลังรั้วขาวหลังรั้วไหมหลังรั้วหลังรั้ว อยู่หลังรั้วเห็นอยู่เห็นอยู่ หลังรั้วเลยหลังรั้วสุดท้ายเลย เชี่ย
อ่ะรอเลยอ่ะ
ดาวอีก ไหนวะอีกตัวอยู่ไหนอะ ล่าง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 
เอามึง ปอนพ่อพี่ว่าไง อ่ะ
ลงล่างลงใต้สะพานละ
อี กูเกินเลยกูจะตายเลยทีเนี้ย
เฮ้ยตรงกูส่งตัวเพื่อ
เข้าบ้านแล้ว
โอ้โหติ๊กเดี๋ยวกูเข้าวงอ่ะติ๊กเจน
ไอ้ข้างบนยังอยู่เลย บนป้อมอ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
บนป้อมยังอยู่ตัวหนึ่ง
พี่เสาหนึ่งพี่หลังเสา
เดี๋ยวว่ามันรัดกูเบิดเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
บนป้อมลงมาพี่ลงมาพี่ลงป้อมอ่ะ
ยัง
มันรัด
อ๋อมุมนี้เหรอพี่มุมนี้เหรอ
อยู่ริมพอดีเลยนั่นแหละอุ้ยขอโทษ
ตายวะตายวะตายยังพี่ตายยังตายยัง หน้าพี่หน้ามีหน้ามีหลังเสาหลังเสาเนี่ย บนเสาหนึ่งพี่ ยิงไม่ได้เหรอติดเหลี่ยมนะพี่มันอยู่บนเสานี่พี่
ว่าก่อน โอ้เอาไหนดีนะ
ไอ้เฮียนี่มึงตายยากเอ้ยจังวะ เป็นลิงด้วย เฮ้ยบนไอ้เฮีย
อ๋อค่ะ
กูตุกสตีนเลยตั้งหนาวะเฮ้ย แม่งเจอลายไปสองตัวไอ้เวน
ขาด้วย
กระตุกวะ
เนี่ยผู้กำกับมาแล้วถามเลยบอส ถามผู้กำกับอ่ะ
ดาวหนึ่งพี่
ตัวเดียวตัวเดียว
เป็นตัวเดียว
เออ
ถ้าตีตีแหละ
ถามไม่ได้
ได้เยอะ
บีมบูไม่รู้เอามาทำไมบีมบูอ่ะไม่รู้เอาทำไม
แล้วพี่สอนอย่างตอนเนี่ยพี่อะ
พี่ว่าจะไปกับหัวหาผัว
โอ้ยกี่คิวเนาะดูก่อน6 คิวอะครับ โอเคครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดไม่กดติดตามไม่เป็นไรครับขอแค่เข้ามาดูคลิปผมให้จบก็พอนะครับผมเพราะว่าผมก็ พยายามทำคลิปบ่อยๆนะครับช่วงนี้นะ ก็คลิปอาจจะดูไม่ค่อยมีสาระหน่อยนะ <laughs> อาจจะแบบ ไม่ค่อยมันไม่ค่อยอะไรแต่ว่ามี EP 2นะครับนี่คือ EP 1ครับผม EP 1ครับผมก็คือแบกพี่เขาให้ขึ้นแบกสาวให้ขึ้นแรงแดงนะครับตอนนี้สาวเขา แรงเขาอยู่ตอนนี้อยู่ที่ 3,092 ผมก็คืออีกประมาณ อีก100อีก100กว่าอีก108แต้มนะผมก็น่าจะขึ้น แรงแดงผมก็รอติดตาม EP ต่อไปผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ